นุ่นต๊อดโพสต์ฉลองวันครบรอบแต่งงาน 12 ปี มาสั้นๆ แต่ความหวานไม่มีแผ่ว เวลาผ่านไปเร็วมากสำหรับชีวิตคู่ของคู่นางเอกสาวนุ่นวรนุชกับสามีต๊อดปิติ หลังจากแต่งงานกันมาจนปีนี้ก็ครบปีที่ 12 แล้ว และถึงแม้ว่าจะยังไม่มีทายาทและแต่งงานกันมานานแล้ว แต่ก็ยังเห็นคู่นี้แอบหวานกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดเลยที่นุ่นวรนุชเพิ่งจะโพสต์รูปในวันครบรอบแต่งงานเป็นภาพหวานๆที่นุ่นซบตรงไหล่ต๊อดที่มีรอยสักเท่ๆเรียกว่าไม่มีปีไหนที่นุ่นวรนุชไม่โพสต์ในวันพิเศษแบบนี้ พร้อมแคปชั่นไว้ว่า 12 ปี และหนุ่มต๊อดปิติเองที่บอกเลยว่านานๆจะโพสต์โมเมนต์หวานๆกับภรรยาสักครั้ง ครบรอบแต่งงานทั้งทีก็เลยได้เห็นต๊อดปิติโพสต์ภาพย้อนความหวานไปในวันงานแต่งงานกับนุ่น บอกเลยค่ะว่าคนโสดตายสนิท ทั้งคู่นั้นต่างแท็กชื่อหากันและกัน เรียกว่าไม่ต้องพูดเยอะ แต่คู่ของนุ่นและต๊อดยังหวานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ